สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเขาใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงที่พักแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของพี่ๆนะคะ แล้วก็รวมตัวกัน กับพี่อินฟูท่านอื่นนะคะ ดูบรรยากาศตรงนี้นะคะทุกคน สิ บรรยากาศดีมาก สวยมากทุกคน นี่เรามากับผู้จัดการนะคะวันนี้
ใส่เต็ม จ้างห้าสิบเล่นร้อยเลยอ่ะ
อันนี้เราจะไปไหนกันต่อคะพี่พี่
เดี๋ยวเราจะไปบ้านหมากม่วงค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวที่บ้านหมากม่วงจะมีกิจกรรมให้เล่นนะคะ แล้วก็จะมีพวกคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย สามารถถ่ายวิดีโอต่างๆได้เลยเนาะ
โอเคค่ะ รถเรามีใครบ้างพี่ตา แล้วก็พี่
แพท
อ่า แพทแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคือพี่หนึ่ง
เออพี่หนึ่งเดี๋ยวพี่หนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า
ใช่ไปเจอกันที่บ้านม่วงค่ะ นี่นะคะเราก็มากับผู้จัดการนะคะ ปีนี้ก็มา ไปค่ะ